นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชา ระบุว่าการเปิดเสียงรบกวน เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นรุนแรง โดยนายกระบุว่านายกไทยก็มองว่าระเบิดที่เข้ามา จรวดที่ยิงเข้ามาในเขตไทยจากฝั่งกัมพูชา เป็นการกระทำกับประชาชนคนไทย โดรนที่บินเข้ามาในเขตไทย นายกไทยก็มองว่าเป็นสิ่งที่ละเมิดอธิปไตยของไทย และเมื่อถามว่าจะเป็นการตีความได้ว่ารัฐบาลไฟเขียวให้ทำได้หรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าไม่ทราบ ทุกคนต้องทำตามกฎหมาย ใครอยากจะบอกอะไรก็ได้ ก็บอกได้หมด แต่เราต้องใช้กฎหมายเป็นตัวกำหนด ส่วนกรณีที่กองทัพภาคที่หนึ่งใช้เครื่องจักรในการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่ลุกล้ำเข้ามาในเขตไทย นายอนุทินระบุว่ากองทัพมีอำนาจดำเนินการตามที่เขาตัดสินใจในพื้นที่ที่เป็นปัญหา ก็เป็นการใช้กฎอัยการศึกอยู่แล้ว ฉะนั้นการตัดสินใจต่างๆของกองทัพมีอำนาจเต็มในการตัดสินใจ ส่วนรัฐบาลจะให้การสนับสนุนการตัดสินใจของกองทัพ